อันนี้อันนี้เธออยู่จังหวัดอะไรอ่ะ
อยู่ชลบุรี
เฮ้ยเป็นโควิดปะเนี่ย
อ่าเป็นแล้วจะไม่อยู่ตรงนี้หรอ
เอาก็กักตัวอยู่ในห้องคนเดียวไง
ไม่ได้เป็นไม่ได้ไปไหนเลย
อ้าวไม่ได้ไปไหนเลยแน่ใจ เนี่ยก็เธอเล่นแอปเนี่ยเธอก็ต้องติดจากแอปนี้บ้างแหละ
มันคงติดได้มั้ง
หยอกละเล่นละเล่นละเล่น ทำไมหน้าเธอเบลอไปแล้ววะ
มันเน็ตมัน delay มั้ง
สงสัย
เฮ้ยแต่เน็ตเรา ห้าจี แล้วนะ
เอาเหรอของเรายังสองจีอยู่เลย อืมจริงๆแล้วของเราแบบอยู่แบบบ้านเราอยู่บ้านหลังเขา
อยู่อยู่จังหวัดอะไรอยู่จังหวัดอะไร
อยู่อยู่กำแพงครับ
เอาดีอยู่กำแพงเพชรเรา
ครับผม
จะบอกว่าวันเนี้ยเจอคนโรคจิตด้วยแบบน่ากลัวมาก
หมายถึงแบบเขาคุยไปแล้วเอามีดจี้คอไป
โอ้ยไม่ใช่แบบปัดมาใช่ปะแล้วมันเป็นคนเก่งนักชักว่าว น่ากลัว
ไอ้เหี้ยทำไมมันเกลื่อนเลยวะคนแก่ทั้งช่อง
เออแบบน่ากลัวมากเลยอะ
อ่ะตรงๆมาเถอะก่อนนะก่อนก่อนนะก็มีคนเจอแบบเธอ
ตกใจ
ผู้หญิง
อะดี
ใช่ผู้หญิงเขาบอกเรา คนแก่ด้วย
เออ เออมันคือแบบคือเขาแบบกดกล้องต่ำอะแบบกดแบบเหมือนเขานั่งใช่ไหมแล้วกล้องอะแบบ
อ่า
เอาวางไว้ต่ำอะแล้วคือแบบมันก็สะท้อนมาจากของเขาแล้วก็หน้าเขาขึ้นมาอย่างเงี้ย
อ่าฮะ
แบบน่ากลัวมากตกใจเลยเปิดมา
อืม
ปัดก็ปัดไม่ได้แม่งโทรศัพท์รวนเลยตอนนั้น โทรศัพท์หรือคนไม่รู้รวน
ทำไมช็อกอ่ะ
อู้ตกใจที่แบบเพิ่งเคยเล่นไงแบบพี่มันเห็นพี่มันเล่นแล้วเล่นกับพี่มันก็เลยลองโหลดมาเล่นบ้าง
อ่าฮะ
แล้วพอโหลดมาเล่นปัดได้ประมาณสามสี่คนนะพอปัดมาคนที่หกเป็นตะแก่ชักว่าโอ้โหแบบเครียดเลย
อ่า
ตอนแรกตอนแรกว่าจะเลิกเล่นแล้ว
ก็เลยเล่นต่อเหมือนเดิม
เออเพื่อเพื่อฟุกเจอรักแท้อะไรอย่างนี้
เจอยังไง
โอ้ไม่เจอหรอกไม่หวังด้วย
อ้าวยังไม่เจออีกเหรอรักแท้
โอ้ยมันจะไปเจอได้ไงถามจริงมันยังมีอยู่บนโลกนี้แล้วอีกเหรอรักแท้เนี่ยรักแท้เนี่ยรักแท้เนี่ย
แอมแอมแอม แอม เดี๋ยว มองข้ามอะไรไปบ้างวะ
ทำไมวะ
มันก็มีนั่งอยู่คนเดียวนะเหมือนจะมองข้าม
อย่าติดเล่นดี
เอาเหรอไม่ติดเล่นติดใจได้ไหม
เนี่ยเจอแต่คนต้ออะ
เนี่ย เนี่ยเราไม่ได้เตาะเอาจริงๆไอ้พวกนั้นอะไอ้ที่มันเตาะเธอเอาตรงๆนะเราพูดแบบเอาตรงๆจากใจเราเลยไอ้พวกนั้นมันเจ้าชู้
เอาทางนั้นเอาชูทางนั้นเอาชูเอาทางนั้นเอาชู
อะ
ดูแม่กล้ารู้แล้วเนี่ย
เสียใจอะ เศร้าอะเสียใจอะเธอมาว่าเราอย่างเงี้ยอืมเราอุตส่าห์คุยกันมาตั้ง
กี่นาที
แปดเก้าชั่วโมงเสียใจเศร้าแล้วร้องไห้ เธอ เราอยากจะเอาหัวโขกกำแพงให้ตายไปเลยตอนนี้
โชว์โชว์ลองโชว์
อ่ะอ่ะอ้าวเธอไม่ห้ามเราสักทีหนึ่ง ก็แบบถ้าเกิดอะสมมติอะถ้าเราตายไปแล้วเธอจะไปหารักแท้จากไหนอ่ะ
ไม่หาอุ้ยรักแท้ยังไม่เกิดเลย
ครับ เออเออเออ นั่งคุยอยู่นี่มันไม่มีความหมายอะไรไงใช่ไง <laughs> น้อยใจว่ะน้อยใจว่ะ
ใจน้อยไม่ได้หรอ
ไม่ได้ครับผมเราน้อยใจมากเลยตอนนี้
สรุปสรุปชื่ออะไร
ชื่อไก่ฮารับ
อ๋อใช่แล้ว
ทำไมจำชื่อแฟนตัวเองไม่ได้เหรอเอ้ย
ได้เล่น
อย่าละเล่นละเล่นละเล่นอ่ะแล้วเธอชื่ออะไรชื่อชื่ออะไร
ชื่อใบเตย
ชื่อใบเตยทำไมต้องใบเตยอ่ะ อ่ะ
ไม่ไงที่บ้านตระกูลต่อเต่า
อ๋อเออเดี๋ยวเราไปเปลี่ยนชื่อมั้งดีกว่า
ชื่ออะไรก่อน
ชื่อไอ้เต้า
อืม
คิมิหรือต้อเลยอะ
เหงาเหงาอะไรดูพอ
อ่ะเอาตรงๆนะขนาดไม่เจอรักแท้แต่แบบนิ้วใส่มีแหวนนิ้วนางแล้วอะเออ
โอ้ยพ่อพ่อซื้อมาให้ใส่
เออเอ้ยโอ้ยโอ้ย
วีพ่อซื้อมาให้ใส่จริง
อยากให้เราเชื่อไหมอยากให้เราเชื่อไหมว่าแบบพ่อซื้อมาหามามาให้เธอใส่ ไปเรียกพ่อเธอมาคุยกันหน่อยสิ
พ่อโคตรโหดเลยนะ
ไม่เป็นไรเราไม่เป็นไรเราไม่กลัวโหดก็โหดเถอะ
แกแกไม่ตายเราอะตาย
อ้าวอ้าวเหรอ ทำไมพ่อห่วงเหรอ
ห่วงมาก
คือแบบ คือออกไปไหนต้องมีการ์ดไหมมีบริการดประกบซ้ายประกบขวาไหม
อ่ะ
ประกบซ้ายมีบริการดเดินตามไหม
มีมี
เอองั้นเราไม่คบกับเธอแล้ว
หมา
อ่าเราเลิกกันเถอะ
เดี๋ยวเราคบกันตอนไหน
เอาไงโอ้ยเอ้ยมโนไปเองเดียว
เฮ้ยแกเหงาจริงนะเนี่ย
ครับผมแล้วก็เหงาเหงาพ่อกับเธออะ
สรุปสรุปสรุปเราเหงาเหรอ
ใช่เธอเหงา ถ้าเธอเหงาให้เราไปอยู่ข้างๆเลยนะเนี่ย
เออเชียบ
โอ๊ย กูไม่น่าเล่นเลยมุกอะอืม
ทำไมคุยเก่งจังวะ
อ่ะสมมติอ่ะแล้วแต่แบบอ่ะเรานั่งเงียบๆกัน มันจะน่าเบื่อไหมมันก็น่าเบื่อไง เออ
โอ้ย แต่แกคุยเก่งเกิน
อ่ะอ๋อเธอไม่ชอบคนคุยเก่ง
ชอบชอบคนนิ่งๆอะแบบ ไม่พูดมากแต่แบบ แบบ แบบนี้ก็ไม่ได้
เธอบอกเธอชอบคนนิ่งๆไงเราก็นิ่งเลยไง
แกแบบคือคือไม่ได้นิ่งแบบนี้หมายถึงแบบคารมแกมันดีเกินมันดีเกินมันดีเกินไง
เอาเหรอเอองั้นเออกู
แบบ แบบ feeling เกินอะไรเงี้ย
เออแล้วเอองั้นเราตัดใจจากเธอแล้วอ่ะ
เยี่ยม
เราเป็นให้เธอไม่ได้ว่ะเราตัดใจแล้ว อืม เราก็จะเป็นแบบนี้ต่อไป
เฉียบแต่โป้
ใช่ ไม่โป้เราไม่โป้เราไม่ญาติดีกับเธอแล้วเราไม่ดีกับเธอ เราน้อยใจเราเสียใจเราอกหัก
ปกติปัดหมาก็คือ คุยนานขนาดนี้เลยเหรอ
ครับผม
อาตี
ครับ ก็ส่วนมากเขาไม่มีคนเขาคุยกับเราเขาปัดเราทิ้งหมดเลย
ตีทำจริง
ครับผมอันนี้เธอเป็นคนคนแรกและคนที่ดวงซวยที่สุดที่คุยกับเรานาน
อะไร คือคือไม่คือไม่กล้าปัดเว้ยเพราะแบบเออถ้ากูปัดเขาจะแบบว่าอันอันนี้เขาพูดในมุมมองตัวเองนะ
อ่าฮะ
แบบว่า
นี่เป็นไงใช้คำว่าเขาแล้วเป็นไงแหม เขาเธอแล้วแหม
ไม่ไง ไม่ไงก็แบบเออไหนช่างมันเถอะก็แบบว่า
เออเออ โอเค
กูไม่พูดแหละ
โอเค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 เอาเรารอฟังอ่ะ
ก็แบบว่าถ้าเกิดว่าปัดไปอย่างเงี้ยเขาจะรู้สึกแย่หรือเปล่าขนาดบางทีอะคือบางทีอะเจอผู้หญิงอย่างงี้ใช่ปะก็อยากคุยเล่นกับเขาอะไรเงี้ยแบบเออทำความรู้จักอะไรเหี้ยแต่แม่งปัดเราทิ้งอ่ะ
อืมเสียใจเลย ก็เลยแบบเอาใจเขามาใส่ใจเราอย่างนี้
เออ ไงคนดีป่ะคนดีป่ะ เยี่ยม มองต้องลงมองต้องลง
อืม อันนี้เธอไม่หลับไม่นอนนะเนี่ย
อ้าวเที่ยงคืนแล้วเหรออุ้ยจะตีหนึ่งละอุ้ยสี่สิบเจ็ดละอุ้ย
อุ้ยอุ้ยอุ้ยไอไอไปเรื่อยแล้ว
อุ้ยไม่รู้ตัวว่าดึกแล้ว
อืมไม่รู้ตัวใช้คำว่าไม่รู้ตัว แหมระวังพ่อตีนะนอนดึก
จะบอกว่าเนี่ยเพิ่งเพิ่งเพิ่งมาเล่นนะเพิ่งเข้าแอปมาแล้วก็ปัดเจอแกคนแรก
อ้าวเหรอดีใจปะ
เฮ้ยตอนตอนเอ้ยตอนแรกอาจจะปัดหนีปัดทิ้งแล้วเว้ยแต่ว่ามันปัดไม่ทัน
เออ
แบบมีกติกาในตัวเองไงว่าเข้าแอปมาเงี้ยว่าวันนี้จะปัดทิ้งแบบคนแรกอะต้องปัดทิ้งห้าครั้งก่อนแต่ว่ามันปัดไม่ทันก็เลยได้แกคนแรกเลย
อ้าวเหรออ่ะอันนี้กูดวงซวยใช่ไหมนะ เออสรุปกูดวงซวยแน่เลยเฮียคนคนแรก
เออสรุป แกโดนสวยจริง
อืม เออน้อยใจอันนี้รูปเธอเหรอเนี่ย
อ่าฮะ
แต่ชอบแมวเหรอ ชอบแมวชอบแมว แล้ว
ชอบหมา
แล้วชอบแล้วชอบอะไร
ฮะ
ไม่ชอบแมวแล้วชอบอะไร
ชอบหมา
ชอบเราด้วยนะ แอมแอมกูเริ่มพูดไม่ได้แล้วเว้ยเริ่มจะเห่าแล้วเว้ยเริ่มจะหอนแล้วเว้ย
เอ้ย อยู่ดีๆแกก็มีหางงอกอ่ะ
เออเออกูเดี๋ยวเป็นหมาเดี๋ยวเป็นหมาก็ได้ว่าถ้าเกิดเธอชอบอะเนี่ย
เชียร์
เชียร์ อยากอยากเล่นเลย
แก แกเหงาหรือเราเหงาสรุป
เธอเหงาเราอะไม่เหงาเราปกติเลย
อยากไปเจอคนอื่นไหมเราจะได้ปัดให้เออ
เออเออเราไปเจอคนอื่นก็ได้ไงเราอะอืม
โอเคไปแล้วนะ
โอเคครับผม
See you again
เบเบ้เบเบ้เบเบ้ครับเบเบ้ครับเบเบ้ครับ
เอ้ยกูต้อง see you เฉยเพราะพรุ่งนี้คงไม่เจอกัน
ครับผมมองคงไม่มีบุญวาสนาเจอกันแน่เลย
ถ้าเจอกันอีกก็คือกรรม
ก็คือหน้าเธอกับเธอน่าจะเป็นแฟนเราถ้าเราเจอกันอีกรอบที่สองอะนี่
อุ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวทำเล่นเดี๋ยวมันเจอจริงนะเว้ย
อ้าวแล้วเธอก็ได้เป็นแฟนเราจริงไงเอาง่ายๆเลย
โอ้ยเราอยู่ไกลอ่ะ
เออไม่เป็นไรเดี๋ยวเราย้ายบ้านไปอยู่ใกล้ๆเธอเลยติดกับบ้านเธอเลย
เธอเรียนมหาลัยเหรอ
วิทยาลัยเทคนิคกำแพงเพชรครับผม
โอเคเราจะพูดแบบเคารพนะบ๊ายบายนะคะพี่
บ๊ายบายจ้านั้นๆนั้น
โอเคไปละไปละ
ๆครับผม พี่พี่อยู่จังหวัดอะไรครับ
อยู่เจียงไฮ้เจ้า
เชียงรายสาวเหนือพี่ไม่ไปไหนหรอพี่
ไม่ได้ไปค่ะกักตัวอยู่
เดี๋ยวนี้มันแบบถือกระทะเดิน
อ้าวเฮียแล้วพี่เป็นโควิดปะเนี่ย พี่เป็นโควิดกันเหรอ
ไม่เป็นค่ะ
อ้าวแล้วพี่กักตัวทำไมอ่ะ
แค่มีอาการเฉยๆ
ต้องถือกระทะแล้วเดินเบาๆมันจะไม่ได้ยิน
อ้าวเฮียแล้ว
มันไม่ติดหรอกมันไม่ติดหรอก
อ้าวไม่ อ้าวมันไม่ติดผ่าน
ไม่ติดไม่ติด
ไม่ใช่ปลา
<laughs> อ๋อคิดว่าจะติดผ่านนี้
แต่จะช้า
มันฉีดพี่ก่อนสักทีนึงอะ
ได้ยิน
มึง
แม่งเลย
เดี๋ยวผมต้องฉีดก่อนวะไม่ได้เลยแต่ผมติดกับพี่
ไอ้ มันไม่ติด
<laughs> เอาไม่ติดไง
ไม่ติดไม่ติดไม่ติด
ไม่รู้ว่าผม
โทรศัพท์แบบจะเปียก
เอาเหรอผมจะฉีดแม่งไปแล้ว
เออ
เดียวเอง
แล้วเธออายุเท่าไหร่
อย่าอย่าอย่าว่าเพื่อน
ยี่สิบครับ
โอ๊ยเริ่มอย่างนี้เลย
ยี่ ยี่สิบหรอ
ครับ
ก็เป็นน้องเรานี่
อ่ะก็ผมก็เรียกพี่ก็ถูกไปละ
ไม่อยากเป็นน้องอ่ะ
อ่ะฮะ
เอ้ยไม่อยากเป็นพี่อ่ะ
อย่าว่าเพื่อน
ไม่อยากเป็นพี่ก็แสดงว่าต้องเป็นเพื่อนผม
ไม่อยากเป็นที่รัก
เฮ้ย เฮ้ยพูดอย่างนี้ทุกคนผมรู้
เออ
จริงเออ
บ้านเราเพิ่งให้วันที่สองเอง
ก็นั่นแหละแหมก่อนหน้านี้พี่ก็พูดกับเขาอย่างนี้แหละเชื่อผมเถอะ
ไม่เคยถามเพื่อนเราสิยี่สิบ
อายุเท่าไหร่ เอ้ยเท่ากันเท่ากับกู
เอ้ยพี่พี่เออเอ้ยเอ้ยเพื่อนข้างๆพี่คนนี้เขาเคยพูดอย่างนี้กับทุกคนปะ
ไม่เคยนะ
แหมเข้าข้างกันดีเหลือเกิน แหมอยู่เป็นอยู่เป็นรู้งานรู้งานอีกแหม
อยู่เป็นดิ
พี่พี่ย้อมผมสีอะไรเนี่ย
สีเขียว
เออเอ้ย
ขอโทษค่ะ สีสีออก
เฮ้ยหน้าตาน่าเป็นวีเจมากเลยอะ
สีออกแบบ
เธอถ้าเกิดเธอเล่นถ้าเกิดเธอเล่นบีโก้แล้วเธอแบบไลฟ์แบบเป็น
อ๋อ
ก็ไม่รู้
วีเจใช่ปะเธอจะโดนเพื่อนเราเปย์เป็นล้านเลย
อ้าวเหรอใช่เหรอ
ไม่ใช่ค่ะ
ใช่เพื่อนเราเปย์เป็นล้านเลย
มันได้อะไรบ้างอะถ้าเปเอาเปเปเปแล้วมันมันได้เลย
ค่ะ
ไม่รู้ว่าได้อะไรแต่
เปเป็นแสงแข็งก็ไม่ได้จับอ่ะ
บ้านได้จับ
ของผมของผมแค่พันห้าก็ได้จับแล้วพี่
ใช่
เอ้ย
พันห้าหรอ ขอเรียกมาที่บ้านได้ปะ
อ๋อหมายถึงว่าเรียกให้ไปเก็บห้องอะไรอย่างงี้ใช่ไหม
เรียกมาเนี่ยแหละ
เอ้ย
เธออยู่ไหนอ่ะเธออยู่ไหน
อยู่กำแพงครับผม
อยู่กำแพง
แถวกำแพงกำแพงผมมันมีเพชรอะ
น่าจะ รวยอยู่
เพชรย้อมอะ
เงียบเลยเงียบเลย
เงียบเลย
เงียบเลยสัตว์ เล่นเงียบเลยเงียบเลย
อ๋อเพชร
อันนี้เรียนอยู่ปะคะ
เรียนเรเรียนเรียนเรียนครับผม
เขาเรียนออนไลน์เหรอ
ครับ
ตั้งใจเรียนนะน้องน้องไกด์ตั้งใจเรียนนะคะ
ไม่มีค่าเทอมเว้ย
อ๋อพี่ก็ไม่มีเหมือนกันเลยน้อง
อ้าวเฮียแล้วจบเลยกู
พี่ก็มีเหมือนกันเลยพี่กำลังหาอยู่เนี่ย
อ๋อผมว่ามีแต่ตัว นั่งทักหาผู้ก็แล้ว
ไม่เพื่อนเพื่อนพี่เล่นบีโก้ไง
อ๋ออ๋ออ๋อแล้วพี่ไม่เล่นมั้งเหรอ
ไม่เล่นค่ะ
อืมไม่เล่นบิโก้เล่นอะไรเดีย
เล่นเล่นน้องได้ไหม
นี่ <laughs> อย่ามาเล่นกับเด็กนะพี่
อะไรนะ
อย่ามาเล่นกับเด็กนะพี่
ทำไมอ่ะ
ระวังจุกนะ
เออ ถูกจริงเหรอ
ครับผมจุกยันเช้าอ่ะ
น่าจะจุกขี้อ่ะ
แหม่ สาวแต่รู้ก็ปากแซบเหมือนกันนะเนี่ย
อย่างอื่นก็แซ่บนะคะ
ของอย่างเงี้ยจริงมันต้องได้สัมผัสด้วยตัวเองอะถ้าพูดเฉยๆมันเป็นคนเชื่อคนยากเอาง่ายๆเลย
ไม่ใช่คนยาก
อันนี้พี่ชื่ออะไรเหรอพี่
พี่ชื่อชื่อ
พี่ชื่อชื่อ
อืมอันนี้จริงๆไม่ได้กวนตีน
อืมใครตั้งชื่อนี้พี่
ตั้งเองตั้งเองสุดยอดวะ
อ๋อไม่ใช่
ไม่ชอบชื่อเดิมเลยเปลี่ยนชื่อใหม่ว่าชื่อชื่อ
อ่าแม่อ่าแม่แม่แม่ตั้งชื่อว่าอะไรสมสมสมหญิงอย่างเงี้ย
แม่ตั้งชื่อว่าตุ๊กตา แม่ตั้งชื่อว่าตุ๊กตา
เอาทำไมไม่ชอบอ่ะ
ไม่ชอบอยากชื่อชื่อ
อ๋อ อื้อหือพี่
สุดยอดไปละ
อะไรโดนบันดาลให้พี่ตั้งชื่อนี้
ล้อเล่นล้อเล่นชื่อตุ๊กตานี่แหละ
อ๋อ
แล้วแกชื่อ
ตุ๊กตา ผมชื่อไก่ครับผมพี่พี่อายุเท่าไหร่อ่ะพี่
ไม่ได้ ยี่สิบสอง แต่แต่ไม่เหมือนยี่สิบสอง
อืมเหมือนสองร้อยห้าสิบ
ที่ปากใช่ไหม
หยอกครับ
ว่ามึงเก็บอีก
อยากอยากอยากเห็นพี่ยิ้มได้แค่นั้นเองแหม
ไปแล้วไปแล้วไปแล้ว
ไปไหนแล้วพี่
ไปเล่นไปหาคุยกับชาวบ้านไปเรื่อยๆ
อ๋อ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 โอเคโอเคครับผมโอเคครับผม
โอเคโอเคโชคดีโชคดีไอ้หนุ่ม
ครับผมแม่สาวน้อย
โอ้โหสาวไม่น้อยนะ แต่ร้อยโลนะ